วารวดีศรีหนองโพผืนดินบ้านหนองโพถูกปกคลุมไปด้วยหญ้าที่รกร้าง แต่เมื่อขุดลึกลงไป เราจะพบกับโครงกระดูกนับร้อยนับพันชิ้นเรียงรายกันอยู่ และจะพบทรัพย์สมบัติมากมายกระจัดกระจายอยู่รอบๆ ทรัพย์สมบัติเหล่านี้เราได้ไปทำธรรมทานเพื่อการศึกษา หนูจึงอยากให้ทุกท่าน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณเหล่านี้เรียนเชิญค่ะ
สู่สุคติเด้อ
ขออนุญาตนะคะ ส่วนทางด้านนี้เป็นอดีตซ้อนทับกับกาลเวลา ผืนดินบ้านหนองโพถูกซ้อนทับกันหลายยุคหลายสมัย เริ่มตั้งแต่ยุคหิน เราจะพบเครื่องปั้นดินเผาที่มีลายเชือกทาบและไม่มีลายเชือกทาบ และจะพบเครื่องประดับที่ทำจากกระดูกสัตว์ ยุคสำริดเราใช้ความร้อนมากกว่า 1,000 องศาเซลเซียสในการหลอมแร่เหล็ก ยุคเหล็กเราใช้ความร้อนมากกว่า 3,000 องศาเซลเซียสในการหลอมแร่เหล็ก ยุคทวารวดียุคที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุด เราพบเงินตราทวารวดีและลูกปัดหลากสี ยุคสุโขทัยเราพบเครื่องสังคโลกและกระเบื้องเคลือบแตกกระจายค่ะ ส่วนทางด้านหลังเป็นดินดอนสามเหลี่ยมแห่งอารยธรรมราว 2,000 ปีมาแล้วผืนดินบ้านหนองโพเคยเป็นส่วนหนึ่งของดินดอนสามเหลี่ยมแห่งอารยธรรม ที่ถูกรายล้อมไปด้วยเมืองโบราณทั้ง 6 แห่งได้แก่บ้านห้วยดุ เขาแร่เหล็ก เมืองอู่ตะเภาจังหวัดชัยนาท เขากะลาม เขาบะพับ และโคกเม็ดเด่นค่ะ ส่วนทางด้านล่างเป็นโบราณวัตถุที่แสดงถึงความชาญฉลาดของคนในสมัยก่อน
โอ้นี่
หินดุหรือว่าหินปูนใช้ในการที่ทรงลูกหม้อ
นี่นะครับ โบราณวัตถุนะครับ
กำไลที่ยังไม่ได้ตัด ลูกปัดที่ยังไม่ได้เจาะรูยังไม่ได้ขัดเงา แหวนใช้ในการปั่นฝ้าย ท่อลมเป็นส่วนหนึ่งของเตาถ่วงหลุมแร่เหล็กค่ะ ด้านล่างสามารถสัมผัสได้นะคะ
สัมผัสได้นะครับจุดนี้นะครับทุกท่านเก่าแก่มากๆนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้เขาแนะนำต่อ
ด้านนี้เป็นสินสอดซ่อนในค่ะ ด้านนี้เป็นลูกสะกดหินสีแดงทับทิมอยู่ในพระกรรมของผู้ตาย
หินทรายลายดอกพุตานนะครับทุกท่าน
สันนิษฐานได้ว่าให้ผู้ตายไปใช้ในภพภูมิหน้า ก็เหมือนคนปัจจุบันที่ใส่เหรียญไปในปากของผู้ตายค่ะ
นี่คือขวานนะครับ
ด้านนี้เป็นปลามังกรหรือปลาหลีฮื้อเป็นสัตว์มงคลของชาวจีน ผมได้ตัวเดียวในประเทศไทย ด้านนี้เป็นตุ๊กตาเสกบาลใช้ในพิธีกรรมหลอกปีศาจเทวดาว่าผู้ป่วยที่ตายจากโลกนี้ไปแล้ว โดยการต่อยหัวตุ๊กตาทิ้งเพื่อโอนถ่ายความตายค่ะ
จ้า เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่นะครับ
ด้านนี้เป็นตู้อัศจรรย์สรรพสิ่ง ตุ๊กตาที่ยืนเปลือยกายอยู่ด้านบนนั้นเป็นตุ๊กตาปู่เมฆใช้ในพิธีกรรมขอฝนค่ะ
โอ้นี่ สวยมากนะครับ
ส่วนตุ๊กตาอุ้มมือหน้าเป็นตุ๊กตาเสกบาลตอนที่ยังไม่ได้ต่อยหัวทิ้งค่ะ
ลองชมดูได้นะครับ เก่าแก่โบราณมากๆเลยนะครับ นี่นะครับบรรพบุรุษและรากเหง้าของเรานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีประวัติศาสตร์นะครับ ทุกท่าน อยากให้ทุกท่านได้มาดูมาชมด้วยตัวเองนะครับ ค่าเข้าถูกมากนะครับ แอร์ก็เย็นนะครับ ทุกท่าน มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และรากเหง้าของสังคมไทยกันด้วยนะครับ
ส่วนทางด้านนี้เป็นลานหลวงปู่บ้านหนองโพค่ะเรื่องราวการตั้งรกรากของชาวบ้านหนองโพถูกอ้างอิงมาจากบุคคลสองท่านคือหลวงพ่อจรัญทิตธัมโม
ทุกท่านครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ประวัติศาสตร์ แห่งวัดหนองโพเมืองนครสวรรค์นะครับทุกท่าน
อดีตเจ้าวาดวัดอัมพวันและนายพนิชสุโพนายพนิชได้เล่าว่า
มีคุณค่าทางด้านจิตใจ
นายรอดซึ่งเป็นชาวบ้านที่ถูกพม่าจับต้อนไปเป็นเชลยหลังจากหลบหนีมาได้และได้ออกบวชที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงธนบุรี
มากๆนะครับ สวยงามทุกอย่างเลยนะครับทุกท่านครับ
ส่วนหลวงพ่อจรัญได้เล่าว่าในครั้งปลายกรุงศรีอยุธยานายรอดซึ่งเป็นทหารคู่ใจของพญาตากได้ร่วมออกสู้กับพม่าจนได้รับชัยชนะพญาตากได้ขึ้นครองราชสมบัติและได้ให้ยศถาบรรดาศักดิ์แก่นายรอด
เก่าแก่มากๆนะครับทุกท่านครับ
แต่นายรอดเบื่อหน่ายทางโลกจึงไม่ขอรับได้ออกบวชที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงธนบุรี ต่อมาทั้งสองได้เล่าเหมือนกันว่านายรอดได้ออกบวชที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงธนบุรี ได้พบกับสายธรรมชื่อพระภิกษุกุลทั้งสองได้ชวนกันออกจาริกไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดลองช้างและต่อมาได้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดเขาทอง
อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับ นี่นะครับเงินตา
ชาวบ้านต่างศรัทธาในวัดปฏิบัติของหลวงพ่อรอดด้วยนาม
ธราวดีนะครับ จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ
จนยุคขาของหลวงพ่อรอดถูกเรียกเก็บภาษีจากการตกเหล้าเถื่อนจึงมานิมนต์ให้หลวงพ่อรอดชุดเผาอพยพหลวงพ่อชุดเผาอพยพถึง7ครัวเรือนได้แก่แดงร่มเกียรติแสงพรชุมพันธ์ธนิสุขต้นตระกูลของหลวงพ่อเดิมคือผู้มันมีอยู่โพและแสงชาติ
หอกเหล็กนะครับทุกท่าน หอกเหล็กนะครับ ทุกท่าน จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ขวานปล่องสำริดนะครับ
หลวงพ่อรอดท่านได้พาอพยพมาทางทิศใต้ประมาณ 24 กิโลเมตรได้พบกับหลุมร้างหนองน้ำและต้นโพใหญ่
นี่นะครับทุกท่านนี่นะครับ หอกเหล็กนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องประดับในสมัยทวารวดีนะครับ
หลวงพ่อเห็นว่าตรงนี้เป็นชัยภูมิที่ดีจึงให้ช่วยกันถากล้างทำพงบูรณะวัดใหม่
สวยงามมากๆนะครับทุกท่าน ของแท้นะเนี่ย
ตั้งชื่อวัดว่าวัดสมโพธิอาจารย์ ตั้งชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านหนองโพ หลวงพ่อรอดท่านได้จัดการเรียนการสอนขึ้นภายในวัด
ผมอยากให้ทุกท่านนะครับ ได้มาดูมาชมด้วยตาตนเองเหลือเกินครับ
มีทั้งตำราภาษาโลกตำรายันต์ ตำรากฎหมายกระปี่กระปองศิษย์เอกของท่านได้แก่หลวงพ่อเก่าวัดเขาแก้วหลวงพ่อสุขีดังตาล
พิพิธภัณฑ์สวยงามมากๆนะครับทุกท่าน น้องๆวิทยากรก็น่ารักนะครับ
หลวงพ่อป่างวัดท่าซุงหลวงพ่อรอดท่านมีอายุ 120 ปีท่านเสียสังขารชาวบ้านเรียกท่านว่าหลวงพ่อเฒ่าหรือหลวงพ่อเฒ่ารอดค่ะ
มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์กันนะครับทุกท่านครับ รู้ไว้ไม่เสียหายมีแต่ได้กับได้นะครับทุกท่าน
ส่วนหลวงพ่อเดิมนี้ท่านเป็นหลวงเจ้าวาดอยู่ที่5ค่ะ
ขออภัยหากถ่ายไม่ชัดนะครับ
ส่วนทางด้านนี้เป็นต้นโพจำลอง7 ปีนางสาขาใหญ่ต้นจริงได้ยืนต้นตายเมื่อปีพ.ศ.
นี่นะครับ เยอะครับ
2470 หลวงพ่อเดิมเกรงว่าจะลงพระกุฏิจึงให้ลูกศิษย์ตัดต้นโพทิ้งส่วนแกนในของต้นโพหลวงพ่อเดิมแกะเป็นพระพุทธรูปนางหลวงพ่อโพทั้งหมด3องค์จะจัดแสดงไว้ในห้องที่4นะคะ